สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ Nonggames channel นะครับ วันนี้จะพามาอัปเดตนะครับ มาดูมะเขือ มาดูมะเขือนะครับ เสียบยอดมะเขือ เปราะบน ต้นตอ มะเขือพวงนะครับ ที่ทำไว้นะครับ วันนี้ก็จะพามาติดตามนะครับ ว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับ ก็เริ่มติดแล้วนะครับ นี่ครับ แผลของเขาก็น่าจะน่าจะดีอยู่นะครับตอนนี้ นี่ครับ ติดแล้วครับ เพราะว่าเขามียอดใหม่ขึ้นมาแล้ว นี่ครับ ยอดเขาก็ออกมานะครับ นี่เลยนี่ครับ แผลเขา ผมยังไม่ได้บำรุงอะไรมากนะครับ ดินก็อยู่เหมือนเดิมอยู่ แต่ยอดนี้นะครับ เขาจะชักช้านะครับ ช้ากว่านะครับ อาจจะทำไม่ค่อยดีก็ได้นะครับ นี่ครับ ยอดนี้ก็ น่าจะน่าจะติดอยู่แล้วครับ แต่ว่าใบเขายัง มันจะมีอาการแบบอีกอย่างหนึ่งครับ เขาจะไม่ค่อยสดใสเหมือน ก็น่าจะติดครับ แต่ต้องรอแผลให้เขาเขาดีๆก่อน ถ้า เราเอาถุงออกมานะครับ มันจะมีแบบไงอ่ะ เขาเราก็จะอบความชื้นอะไรให้เขาเนี่ยประมาณนั้นนะครับ เขาก็จะคายน้ำ เรื่องของการคายน้ำเขาด้วยนะ ก็น่าจะติดนะครับ น่าจะติดอยู่ แต่ต้องดูอีกนิดนึงครับ อันนี้ก็ติดไปสองกิ่งแล้ว ก็โอเคนะครับ ถือว่า ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ แต่ต้องพยายามให้ดีกว่านี้ดีที่สุดนะครับเนาะ ผมก็มือใหม่ครับ แล้วก็จะพามาดูอีกสองต้นนะครับ เดี๋ยวพามาดูอีกที่ผมทำไว้นะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับ แดดกำลังออกพอดีเลย เห็นไหมครับท่านผู้ชม จะแดดๆหน่อยนะ นี่ครับ สองกิ่งนี่ ก็ติดแล้วครับ ยอดเขาก็ออกมาขึ้นมา ก็เริ่มนี่แต่ว่าฝนตกมันเปียกครับ มันมันแฉะเกินเดี๋ยวผมก็ต้องย้ายทำดินให้เขาใหม่ ไอตอนที่ทำดินให้เขาใหม่นี่นะครับ กลัวมันจะตายเนาะ นี่ครับนี่ต้นนี้ก็ เนี่ยที่บอกว่าเอาถุงคลุมแล้วก็ มัดไม่ให้เขาคายน้ำผมเอาออกเร็วเกินไปเนี่ยต้นนี้ครับ ก็เลย มันก็จะเป็นแบบเนี้ย ไม่แน่ใจว่าเขาจะ ได้ไม่ได้นะครับต้นนี้ แต่ต้องรอดูก่อน เนาะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ ก็ภูมิใจอยู่สักนิดนึง มือใหม่ครับ เดี๋ยวค่อยมาย้ายอันนี้ให้เขาครับทำดินอะไรให้เขาใหม่เนาะ คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมา อัปเดตมาชมครับ ว่ามันเป็นยังไงมั่ง ครับ แล้วก็จะให้ดูมะเขืออีกหนึ่ง มะเขือที่เพาะไว้นะครับ นี่นะครับ กำลังกำลังโตนะครับ ยังไม่ถึงเดือน ใกล้แล้วครับ มันเขาก็จะเป็นเป็นลูกนะครับไม่ไม่ค่อยได้ดูแลแบบว่าปล่อยแบบธรรมชาติจริงๆเลยผมผมไม่ไม่มีเอ่อ พวก ไตรโคเดอร์มาอะไรนี่แล้วเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นให้เขา ฉีดพ่นแมลงก็ไม่ไม่ได้พ่นนะครับ จะจะประมาณนี้เอาแบบธรรมชาติมันธรรมชาติไปก่อนครับ แดดกำลังร้อนเลย ประมาณนี้ครับอันนี้ก็จะได้อยู่ประมาณหลายต้นนะประมาณเกือบสิบต้นนะ เฉพาะรุ่นเฉพาะรุ่นใหญ่ครับ แล้วอันนี้ก็อันนี้ครับก็อันนี้เขาก็อายุ จะครบปีกันหมดแล้วมั้งเนี่ยใกล้แล้วครับ เนี่ยครับที่ที่เก็บกินอยู่เรื่อยๆครับที่ เจอแดดมากๆก็เหี่ยวเมื่อเช้าก็รดน้ำไปแล้ว ครับคลิปนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมไว้ เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาใหม่จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมมีอะไรดีๆก็จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ